สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สายตรวจระวังภัยคืนวันที่ 3 กันยายนพุทธศักราช 2556 นะครับ อยู่กับคุณจิรเดชพัฒนศิริและผมสุชาติมั่นรักคงครับ สวัสดีครับคุณจิรเดชครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็คุณสุชาตินะฮะเป็นประจำเช่นเคยนะครับ
ครับ
ทุกค่ำคืน 2 ทุ่มถึง
ครับ
3 ทุ่มโดยประมาณครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็จะพบกับเราสองคนเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณสุชาติแล้วก็ผมนะฮะ
ครับ ครับปัญหาอาชญากรรมมีการร้องเรียนมาเยอะทีเดียวนะครับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นเปิดช่องทางให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะร้องเรียนความเดือดร้อนรวมไปถึง
ครับ ครับ
ข้อทุกข์ต่างๆนะครับหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์02
ครับ
338 3636 ถึง 72 เบอร์ 24 ชั่วโมง
ครับ
วันนี้คุณจุลเดชนะฮะ
ครับอยู่ทั้งคืนแล้วครับ <laughs> คุณเน้นจังเลยอ่ะ
นะเป็นประจำเลย นะเป็นประจำไม่ได้เดี๋ยวท่าน
มีนะ
ผู้ชมร้องเรียนมาไม่เจอใครนะฮะก็ต้องสอบถามคุณจิรเดชละ
ครับ พอ ครับ นะครับพอบางคืนนะครับหลายๆคืนนะครับมาช่วงที่เข้าเวรนะ
ครับ ครับ
มีชาวบ้านหรือประชาชนที่ดูรับชมรายการเรานะ
ครับ
ก็โทรศัพท์มาร้องเรียน
อ๋อ
ผมก็จดไว้มีเหมือนกัน
ขอเงินได้ใช่ไหมฮะ
เอาไม่ได้ครับ <laughs> เงินน้อย
เอาไม่ได้นะครับ และอีกช่องทางนะฮะทาง
ครับ
โซเชียลนะครับคือสายตรวจประชาชนตอนนี้มีท่านผู้ชมร้องเรียนมาเยอะทีเดียวที่จังหวัดสมุทรสงครามเมื่อวานนี้ร้องเรียนมาบอก
ครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดว่ามีคนร้ายเข้าไปลักรถจักรยานยนต์
ครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจปรากฏว่าคดีไม่มีความคืบหน้า
ครับ
วันนี้คุณอังกุลตะวันวงศ์ผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ลงไปตรวจสอบในพื้นที่นะฮะ
ครับ
ช่วงนี้ตัดต่ออยู่นะครับเอาไว้ช่วงที่2นะครับว่าเอ๊ะทำไมคดีลักรถจักรยานยนต์
อ่ะ ครับ
ทำไมไม่มีความคืบหน้านะครับวันนี้ท่านผู้ชมฮะมี เรื่องของขโมยขโจรเยอะทีเดียวโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์เป็นข่าวเป็นคราวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นตำรวจที่ปทุมธานีตำรวจที่ปากน้ำสมุทรปราการ
ครับ
รวมไปถึงปทุมธานีก็ตามจับมาได้เยอะทีเดียวว่าคืนนี้รายการสายตรวจระวังภัยนะครับเริ่มต้นด้วยความเดือดร้อนของท่านผู้ชมกันก่อนคุณจิรเดช
ครับ
แถวแถวไหนนะฮะถนนกาลปะพฤกษ์หมู่บ้านสาทรแกรนวิว
ครับ โอ้โห
คุณชัดธรรมชัย
ครับ
ร้องเรียนมาในช่วงเย็นที่ผ่านมาบอกรถจักรยานยนต์ปกติแล้วก็จอดไว้ในหมู่บ้านนะซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์จอดอยู่ดีๆคนร้าย ขโมยไปแล้ว
โอ้นะ
ในช่วงเย็นที่ผ่านมา
ครับแล้วก็ที่ผ่านมานะฮะคุณสุชาติครับ
ครับ
ทั้งชาวบ้านนะครับหรือ ท่านที่รับชมรายการนะครับก็ร้องเรียนมาสม่ำเสมอนะ
ครับ
บอกว่า ในช่วงที่จอดรถไม่ว่าจะเป็นที่คอนโดก็ดีหรือที่ไหนก็ดีเนี่ย
ครับ
ล็อกรถไว้นะฮะแม้กระทั่งเอาโซ่ล่ามไว้เนี่ยไอ้เจ้าคนร้ายยังเอาไปได้
ครับ อย่าเอาไปได้ อ่ะไปคุยกับคุณชัดธรรมชัยนะครับสวัสดีครับคุณชัดครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
พูดอยู่ครับผม
ครับรถจักรยานยนต์ถูกขโมยไปช่วงไหนเวลาไหนครับ
ช่วงบ่าย 2ถึง 3 โมงเย็นนะครับผม
อ๋อวันนี้เองใช่ไหมฮะ
วันนี้เองครับผม
ครับที่ไหนที่หมู่บ้านสาทรแกรนวิล
หมู่บ้านสาทรแกรนวิวครับผม
ไปจอดไว้ยังไงฮะคุณชัด
จอดอยู่ข้างบ้านนะล็อกคออย่างเดียวของคนงานครับผม
อ๋อปกติจอดไว้อย่างนี้เป็นประจำ
ก็จอดประจำครับผม
อือฮึแล้วยังไงฮะคือวันนี้คน
วันนี้กลับมาจากส่งของก็มีคนอยู่บ้านนะคนก็อยู่เยอะแยะคนบ้านแต่ไม่ค่อยได้ระวังมั้งครับ
ครับ
ครับคือปกติอย่างจอดอย่างตรงนี้เป็นประจำเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
มันเป็นทางสัญจรหรือว่ายังไงฮะ
เป็นก็ทางผ่านเนี่ยครับทางผ่านหมู่บ้านนะครับผมทำทะลุถนนได้อย่างนี้แหละแต่ไปจอดซอยก็
ครับ
บ้านก็อยู่ ซอยแรกนี่แหละครับผม
คือเป็นซอยแรกแต่ว่าเป็นทางสัญจรเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
คือสามารถที่จะออกจากหน้าหมู่บ้านเข้าไปทะลุได้หลายทาง
ออกครับผมทะลุกัลปพฤกษ์เอกชัยนี่ครับผมแต่
อ๋อ
ครับ
ครับ
บ้านก็อยู่ติดถนนเมนนี่แหละครับผมแต่รถจอดอยู่
ครับ
ในซอยประมาณ5 เมตรเนี่ยครับเข้าไปใน5 เมตรข้างบ้านนะครับจอดข้างบ้านนะครับผม
คือเดี๋ยวนะรถจักรยานยนต์เนี่ยบ้านของคุณชัดเนี่ยห่างจากถนนใหญ่ไกลไหมฮะ
ถนนใหญ่เหรอถนนใหญ่กัลปพฤกษ์ก็ประมาณ แต่เส้นนี้มันเป็นเส้นทางผ่านครับผ่านจะออกกัลปพฤกษ์กับจะออกเอกชัยว่ามันเป็นทางผ่านครับ
อ๋อเป็นทางผ่านได้ตลอดเลยใช่ไหมฮะแล้วไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ในช่วงที่คนร้ายลักรถจักรยานยนต์เลยเหรอฮะ
ครับผมครับ ไม่มีใครเห็นนะครับผมแต่ข้างบ้านเขาหลังบ้านเขาบอกเขามีผู้ชายมา3 คนครับผม
ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้ก็สังเกตเขาว่าเห็นมาคุย แต่งตัวคล้ายตำรวจหรือยังไงเขาบอกนึกว่าตำรวจนอกเครื่องแบบมาเรื่องยาเสพติดอะไรพวกนี้
อือหือ
ครับ
มันแกล้งคุยโทรศัพท์แบบว่าเหมือนจะหาอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
หาอะไรรอบๆรถจักรยานยนต์นี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับหายไปช่วงประมาณบ่ายสองนะฮะ
บ่าย 2 ถึง 3 โมงครับผมเนี่ย
ครับ
บ่ายสอง
ไม่ครับผม
ครับแล้วไปแจ้งความที่ไหนฮะ
ครับ
สน.เพชรเกษมครับผม
ครับแล้วตำรวจได้ติดตามความคืบหน้ามาได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะ
ยังไม่มีอะไรขึ้นหน้าเลยเนี่ย
อ้าวเหรอ
ไม่เห็นเขามาดูเหตุ สถานที่เลยอะที่เกิดเหตุอะไรไม่เห็นไหม
ก็ไม่มียังไม่มีความคืบหน้าเลยใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีมาดูความคืบหน้าอะไรไม่มีเลยมันเขาให้ไปดูกล้องแถวข้างบ้านเราไปขอก็ดูไม่ได้หรอก
เอาแล้วทำไมไม่บอกกับตำรวจว่า ไป ขอ ดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดแถวๆรอบๆบ้าน
เขายังไม่มาดูสถานที่เลยที่ว่ารถหายตรงไหนตรงไหนเนี่ยมันไม่ได้ทางเปลี่ยวเลยนะครับพี่
ครับ ครับ
ครับ
มันเป็นบ้านชุมชนบ้านกลางวันด้วยมันไม่น่าจะหายเว้ย
อืม
อืม
ครับแล้วไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจบอกให้ไปหาภาพกล้องวงจรปิด
ครับผมมาดูลองดูออกดูกล้อง
อ๋อให้เราหาเองเลยเหรอฮะ
ครับผมคนงานบอกให้หาเองให้คนงานแจ้งขอรถออกให้คนงานครับผม
ซ้อน
อ่า
ครับสนไหนครับ
ไปดูกล้อง ฮะสน.เพชรเกษมครับผม
ครับ
อ๋อสนเพชรเกษมนะฮะ
คุณชัดครับในละแวกบ้านนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นต้นซอยท้ายซอยเนี่ยตรวจสอบแล้วมีกล้องวงจรปิดสักกี่ตัวครับ
ถ้าออกซอยทางออกหลังบ้านนี่ก็มีอยู่หลายตัวอยู่นะแต่ ไม่รู้เขาจะให้นะติ๊กไปขอเขาดูหลายหลังซอยเขาบอกต้องให้ช่างมาดึงภาพอะไรก็ไม่รู้เห็นเหมือนเขาบ่ายเบี่ยงมั้ง
เอาละไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทีมข่าวไปตรวจสอบดูนะครับว่าสามารถ
มาดูสถานที่มันไม่น่าจะหาย
ครับ
ครับผม
ก็ล็อกคออย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ล็อกคออย่างเดียวครับทุกทีจะล็อกวันนี้มันยังไงไม่รู้ว่าคนงานมันรีบไปส่งของด้วยครับผมไปส่งของ
ครับแล้วพรุ่งนี้จะส่งทีมข่าวไปตรวจสอบดูนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณชัดธรรมชัยนะผู้เสียหายได้ร้องเรียนมากับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นบอกไปแจ้งตำรวจคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
จิรเดชอันนี้จะเป็นกรณีศึกษาหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะฮะ
เพชรเกษม ครับ
ไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกไปหากล้องวงจรปิดมา
เอา
อีกหน่อยก็ถ้าหากล้องวงจรปิดไม่ได้ไปจับคนร้ายมาให้หน่อย
โอ้โห แล้วจะมีตำรวจไว้ทำไมเนี่ย
ไปสอบถามสน.เพชรเกษมดูนะครับอ่ะกลับมาเรื่องของข่าวคราวที่เกิดขึ้นในวันนี้กันบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ไปที่ปทุมธานีนี่เป็น แก๊งรถรักรถจักรยานยนต์เหมือนกันคุณจิรเดชแต่ว่าตำรวจปทุมธานีเขาจับได้
ครับ ครับซึ่
นะเป็นเยาวชน2คนนะครับ
งในเรื่องนี้ครับในพื้นที่ของสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับวันนี้ ท่านพลตำรวจตรีสมิทธิ์มุกดาสนิทนะครับซึ่งเป็นผู้การจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวครับในการจับกลุ่มแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์นะครับโดยสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้2รายด้วยกันซึ่งผู้ต้องหาทั้ง2รายนะฮะยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะครับอายุ16 ปีแล้วก็18 ปีนะครับโดยสามารถจับกลุ่มคนร้ายทั้ง2รายนะครับได้พร้อมของกลางเป็นรถจักรยานยนต์5คันแล้วก็โครงรถจักรยานยนต์นะครับอีก6โครงด้วยกันพร้อมด้วยชิ้นส่วนอะไหล่นะครับทั้งนี้พลตำรวจตรีสมิทนะครับได้ระบุนะครับบอกว่าคนร้ายนะครับได้ออกตระเวนโจรกรรมรถจักรยานยนต์ของประชาชนในพื้นที่ของสภ.คลองหลวงมาแล้วหลายครั้งแล้วก็ทางตำรวจก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่ามีความเดือดร้อนในเรื่องดังกล่าวจำนวนมากทางตำรวจนะครับจึงได้ส่งชุดสืบสวนนะครับออกหาข่าวนะครับกระทั่งทราบว่าที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมีวัยรุ่นนะฮะมั่วสุมเสพยาเสพติดกันอยู่นะครับแล้วก็เมื่อขอหมายศาลเข้าไปตรวจสอบนะครับทางตำรวจนะครับก็พบกับ บรรดาเยาวชนนะครับ2รายกำลังนั่งเสพยากันอยู่เลยครับพร้อมด้วยของกลางเป็นรถจักรยานยนต์5คันพร้อมด้วยแล้วก็โครงรถนะครับอีก5โครงด้วยกันซึ่งทั้งหมดนะครับทางตำรวจก็นำมาตรวจสอบที่โรงพัก โดยเฉพาะนะครับเยาวชนทั้งสองรายซึ่งเป็นผู้ต้องหานะครับทั้งคู่ก็ให้การรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุโจรกรรมรถจักรยานยนต์ในเวลากลางคืนในพื้นที่ของสภ.คลองหลวงทุกคืนนะครับโดยแต่ละคืนนะครับก็จะตะเวนไปตามบ้านต่างๆนะครับเนี่ยที่มีการจอดรถจักรยานยนต์ที่ว่าล่อแหลมสักนิดหนึ่ง จากนั้นนะครับก็จะลงมือขโมยหรือว่าโจรกรรมรถจักรยานยนต์มาทำการชำแหละชิ้นส่วนเป็นอะไหล่นะครับแล้วก็ส่งขายตามร้านชิ้นส่วนอะไหล่ของเก่านะครับหรือร้านพวกมือสองจากนั้นนะครับเมื่อได้เงินมาแล้วนะครับก็จะนำเงินที่ได้นำไปเที่ยวเตร่แล้วก็ไปเสพยาเสพติดด้วยอันนี้ก็คือคำให้การรับสารภาพครับของคนร้ายทั้งสองนะฮะ
ครับเหมือนเป็นคำให้การสำเร็จรูปนะฮะคุณจิรเดช
ครับ
พอให้การรับสารภาพบอกไปตระเวนลักรถจักรยานยนต์ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีท้ายที่สุดไม่ได้เอาไปไหน
ครับ
หาเงินไปเที่ยวเตร่กับซื้อยาเสพติด นี่คือเหมือนกับคำให้การสำเร็จรูปเลยนะฮะก็กลับมาในกรุงเทพมหานครกันบ้างภัยเรื่องของรถแท็กซี่เกิดขึ้นอีกแล้วคุณเจรเดช
นั่นน่ะสิ ครับ
ปกติเนี่ยคนที่ขับรถแท็กซี่กลัวผู้โดยสาร ผู้โดยสารก็กลัวคนขับรถแท็กซี่
ผมก็กลัว
อันนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับที่บางในพื้นที่สน.บางเสาธงนะครับฝั่งธนนี่นะฮะในช่วง
ครับ ครับ
11 โมงเช้าวันนี้นะครับนางมาไข่อายุ 37 ปีนะครับได้ยืนรอให้การกับตำรวจด้วยอาการสั่นเทาบริเวณใต้สะพานใหม่ถนนพุทธมณฑลสาย1ตัดบางพรมบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันเงินเดือนออกนะครับก็เดินออกมาจากร้านวัสดุก่อสร้างของนายจ้างแถวแถวพุทธมณฑลสาย 2 ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดสดบางแค แต่ว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยนะฮะระหว่างทางจะกลับบ้าน
ครับ
ได้โบกรถแท็กซี่ไม่ทราบยี่ห้อรุ่นและหมายเลขทะเบียนนะครับจำได้แค่เพียงสีชมพูจากหน้าตลาดให้โชเฟอร์ไปส่งอยู่ที่ร้านวัสดุก่อสร้างของนายจ้างพุทธมณฑลสาย 2นางมาไข่ให้การต่อบอกว่าโชเฟอร์นะครับเป็นชายอายุประมาณ 35-40 ปี ผิวดำแดงรูปร่างท้วม ตัดผมรองทรง ขับไปถึงจุดหมายแต่ไม่ยอมให้ลง
ครับ
นะแล้วก็ไม่ปลดเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับหนำซ้ำคุณเจรเดชโชเฟอร์คนนี้ใจเย็นมาก ยังพาขับวนไปแถวแถวหน้าร้านเถ้าแก่ 3 รอบด้วยกัน
โอ้โห
ก่อนจะพาไปจอดบริเวณใต้สะพานใหม่ถนนพุทธมณฑลสาย1ก่อนที่จะชักมีดปลายแหลมยาวประมาณ 5 นิ้ว ออกมาข่มขู่ชิงทรัพย์ เป็นสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาท เงินสดอีก 4,000 บาท จากนั้นบอกให้นางมาไข่เนี่ยรีบเอาถุงผักกับข้าวลงจากรถนะฮะจนกระทั่งมาร้องขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีนะครับ
ครับ
ซึ่งในเบื้องต้นนะครับพนักงานสอบสวนโรงพักสน.บางเสาธงได้ประสานให้ฝ่ายสืบสวนนำตัวนางมาไข่เนี่ยไปสอบปากคำก่อนที่จะเดินทางไปตลาดบางแคเพื่อที่จะหาภาพจากกล้องวงจรปิดแถวๆนั้น
ครับโอ้โหดูสินะฮะเดี๋ยวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขโมยขโจรนะครับทั้งบรรดาอย่างเมื่อสักครู่นะครับเป็นการ
โอ้เกิดขึ้นบ่อย ครับ ครับ
ขโมยรถจักรยานยนต์
ครับ
จนกระทั่งมาถึงภัยแท็กซี่นะครับโอ้นี้เยอะนะฮะคุณสุชาติเวลากลางค่ำคืนก็อย่าขึ้นแท็กซี่นะ
เกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ไม่ผมขับรถเก่าๆมาผมขับรถเก่าๆมานะครับไม่เป็นไรอย่างน้อยๆใช้บริการแท็กซี่ก็
ต้องดูดีๆนะ อ๋อ ระวังสักนิดหนึ่งเพราะคนอายุเยอะแล้วไง
แท็กซี่ดีๆก็มีเยอะแท็กซี่ก็มี
เดี๋ยวจะไม่มีแรงสู้เขาไม่ใช่หรอกผมกลัวนะฮะเอา
คือกรณีลักษณะแบบนี้คุณเจรเดชเคยมีท่านผู้ชมเนี่ยร้องเรียนมากับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นแถวแถวพระราม
ครับ ครับ
2นะเป็นสาวชาวพม่าเหมือนกันนะครับก็ขี่รถว่าจ้างรถแท็กซี่นะฮะจากพระราม2ให้ไปส่งแถวแถวลาดกระบังพอ ไปส่งเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ไปส่งที่พระราม2หลังจากนั้นก็
ครับ
ทำทีทำท่านะฮะบอกให้ไปเก็บดอกไม้หน่อยหลังจากนั้นเชิดทรัพย์สินไปเลย
โอ้โห
แล้วพอมาร้องเรียนที่ทีมข่าวเจอคำสำนักข่าวเนชั่นเนี่ย ผู้หญิงคนนี้นายจ้างก็บอกอย่าไปแจ้งความเลยไม่งั้นเรื่องมันจะใหญ่โตอีก
อ๋อ
ทีนี้ไปประสานกับตำรวจที่สมุทรสงครามเรียบร้อยจะขอภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยไม่มีความคืบหน้าไม่แน่ใจว่าจะเป็นรายเดียวกันหรือเปล่านะ
ครับ ครับอันนี้ก็ต้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับเขาลงไปตรวจสอบสักนิดนึงนะครับอย่านิ่งเฉยเลย
ลักษณะที่เกิดขึ้น ครับ ครับ
ทุกข์ของชาวบ้านคือทุกข์ของตำรวจด้วยแล้วกัน
อย่าบอกทุกของคุณจิรเดชด้วยนะ
ต้องเน้นอย่างนี้เลย <laughs> ครับเอาเราไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับในช่วง
ครับ
บ่ายๆวันนี้ครับ ร้อยตำรวจเอกชัยมงคลจันพรหมนะครับซึ่งเป็นสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองสมุทรปราการนะครับได้รับแจ้งครับจากนางสาวสุนันทาซาลูยานะครับอายุ 49 ปีนะครับแล้วก็ยังเป็นแม่ค้าขายเครื่องประดับไมครอนนะครับคือทองไมครอนเนี่ยนะครับ โดยได้รับแจ้งนะครับว่ามีคนร้ายนะเป็นผู้หญิง2รายด้วยกันนะครับเข้ามาก่อเหตุลักเอาแหวนทองไมครอนมูลค่าไม่เยอะครับ500 บาทเองนะครับก่อนที่จะหลบหนีไปอยู่ในร้านทองแห่งหนึ่งนะครับเยื้องๆของร้านที่เกิดเหตุนะครับทีนี้หลังจากที่ตำรวจนะครับเขาได้รับแจ้งแล้วก็เดินทางไปตรวจสอบนะครับก็ไปพบกับหญิงสาว สูงอายุจำนวน2รายอย่างที่ได้รับแจ้งครับก็คือนางน้ำอบทาลีบุญอายุ 68